มีคนตั้งข้อสงสัยขึ้นมาครับว่าประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่น ประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทำไมดูคล้ายกันจังในสายตาของเขานะนะ มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าชาวไทยกับชาวญี่ปุ่นเนี่ยมีการเลียนแบบซึ่งกันและกันมาหลายทศวรรษ สิ่งที่เขาสังเกตเห็นก็จะมีอย่างเช่นมารยาทในที่สาธารณะ ปฏิสัมพันธ์ทางสังคมแบบอ้อมๆมากกว่าแบบตรงๆ ความคิดของผู้คน ศาลเจ้าและวัดต่างๆ ทุกที่เลยถนนที่แคบขนาดของอาคาร อาหารที่เสิร์ฟอะไรประมาณนี้ รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต รวมไปถึงลักษณะการพูดคุยก็คล้ายๆกัน การพูดจาแบบไทยก็เหมือนกับการปฏิสัมพันธ์แบบคนญี่ปุ่น จำนวนของ เซเว่นอีเลฟเว่น อะไรประมาณนี้นะ ที่เขามอง อ่า นี่ก็เป็นในสายตาของเขา แต่เราก็รู้ดีแหละว่าไม่เหมือนหรอก ในประเทศจีนให้ความรู้สึกเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งไปเลย เมื่อใดก็ตามที่คนไทยไปญี่ปุ่น พวกเขาจะรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก ในเขมร ลาว พม่า และเวียดนามกับมาเลเซีย ก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนกับประเทศไทยเลย ฉันเขาบอกได้เลยว่าญี่ปุ่นกับไทยเท่านั้นที่เหมือนกัน นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมญี่ปุ่นจึงเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยม และน่าจะเป็นที่โปรดปรานของคนไทยมากที่สุด โดยคุณแบนดินะ ทีนี้ก็มีคนมาตอบกลับครับ หลากหลายความเห็นเลย คนแรกเขาบอกว่าสำหรับฉันแล้วน่ะ ประเทศญี่ปุ่นก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนกับประเทศไทยสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าประเทศญี่ปุ่นน่ะมีบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งดูแล้วน่ะเวียดนามเขมรและประเทศอื่นๆอาจจะดูเหมือนประเทศไทยมากกว่า ฉันว่าญี่ปุ่นให้ความรู้สึกที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่สุดแล้วในบรรดาประเทศในเอเชียไม่กี่ประเทศที่ฉันเคยไปเยี่ยมมา ฮ่องกง เวียดนาม เขมร ลาว พม่า มาเลเซีย ทั้งหมดนี้ให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับประเทศไทย ซึ่งก็เหมือนกับประเทศไทยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั่วๆไปนั่นเอง ประเทศไทยอาจจะรู้สึกเหมือนว่าอยู่ท่ามกลางประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่พัฒนาน้อยกว่า ฉันคิดว่าคนไทยน่ะมองญี่ปุ่นและเกาหลีเป็นแบบอย่างและพยายามจะเลียนแบบพวกเขาใช่ไหม คนต่อมาบอกว่าคนญี่ปุ่นที่นี่ ถึงแม้ว่าหลายๆอย่างจะคล้ายกันนะ แต่พิธีกรรมการแต่งงานกับการสวดมนต์ในวัดนั่นน่ะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง วัฒนธรรมไทยน่าจะเปิดกว้างกว่าเมื่อเทียบกับวัฒนธรรมญี่ปุ่น ฉันก็ไม่พบความแตกต่างมากนักนะในอาหาร ส่วนใหญ่แล้วอาหารญี่ปุ่นที่นี่จะถูกปรับเปลี่ยนตามรสนิยมของคนไทยมากกว่า ยังไงก็ตามฉันก็เริ่มชินแล้ว ความเห็นต่อมาบอกว่าฉันว่าประเทศไทยดูคล้ายกับประเทศจีนมากกว่า หมายถึงเป็นเรื่องที่คาดหวังกันว่าประเทศที่มีคนจีนอยู่ สิบเอ็ดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไทยนี้แหละมีคนจีนอยู่เยอะมาก คนต่อมาก็บอกว่าในประเทศจีนน่ะเราจะเห็นอาคารขนาดใหญ่ทุกที่ และคนจีนสามารถพูดคุยกันเสียงดังตรงไปตรงมา ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนดูใหญ่โตและโดดเด่น แต่ไม่ใช่ในญี่ปุ่น ที่โครงสร้างพื้นฐานอาจจะดูมีขนาดเล็กและน่ารักกว่า กิริยามารยาทดูสุภาพกว่าซึ่งคล้ายกับประเทศไทย ความเห็นต่อมาบอกฉันน่ะเคยอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยมาเป็นเวลานานนะ ปัจจุบันนี้ก็อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยแหละ คุณทราบหรือไม่ว่าภายใต้ความสุภาพนั้น คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะถุยน้ำลายใส่คนไทยและคิดว่าคนไทยเป็นพวกป่าเถื่อน ก็มีชาวญี่ปุ่นมาตอบกลับความเห็นนี้ครับ บอกว่า ฉันคิดว่าคุณกำลังดูถูกคนไทยและคนญี่ปุ่นอยู่นะ คนญี่ปุ่นไม่ได้มองไทยเป็นพวกป่าเถื่อนอย่างแน่นอน ฉันนะอาศัยอยู่ในคอนโด มีคนญี่ปุ่นอยู่หลายคนมากเหมือนกัน ฉันใช้เวลาพอสมควรในการเข้าสังคมกับคนญี่ปุ่นในบาร์ที่พร้อมพงษ์ บางทีคำว่าดูถูกอาจจะเป็นคำที่เหมาะสมกว่าจริงๆแล้ว ญี่ปุ่นไม่ดูถูกใคร ไกจินไม่ใช่นิฮอนจินและจะไม่มีวันเป็น คนต่อมาบอกว่าคุณอาจจะพบความคล้ายคลึงและก็สิ่งที่ตรงกันข้ามในแง่มุมของวัฒนธรรมส่วนใหญ่ได้ทุกที่นั่นแหละ ถ้าคุณเลือกที่จะเปรียบเทียบอย่างพิถีพิถันนะนะ ฉันเคยอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศไทยมาเป็นเวลาเจ็ดปี ฉันเห็นด้วยกับความคล้ายคลึงกันส่วนใหญ่ แต่คุณก็อาจจะมองข้ามความแตกต่างที่สำคัญบางประการ เช่น ตัวอย่างหนึ่งของคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเล่าให้ฉันฟังตอนที่ฉันย้ายมาอยู่ที่นั่นครั้งแรก ซึ่งสุดท้ายก็เกิดขึ้นกับฉันหลายครั้งเลยก็คือ ความแตกต่างในวัฒนธรรมการรักษาหน้า ในฐานะชาวต่างชาติ ถ้าเกิดว่าคุณไปถามคนไทยบนท้องถนนถึงเส้นทาง แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้เส้นทางก็ตาม แต่ว่าเขาก็ต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกมองว่าไม่รู้ เขาจะชี้ทางให้คุณอย่างไม่อาย แม้ว่าเขาเองจะไม่รู้ทางก็ตาม และนั่นทำให้คุณอาจจะถูกหลอกได้ แต่ถ้าหากเป็นที่ญี่ปุ่นพวกเขาอาจจะบอกว่าไม่รู้เรื่องหรือไม่ก็พาคุณเดินไปเลย แต่ก็มีบางคนมาบอกว่ามันสลับกันนะ ทีนี้คนต่อมาบอกว่าถ้าจะเปรียบเทียบกับประเทศอื่นนะ ฉันคิดว่าคนไทยน่าจะคล้ายกับคนญี่ปุ่นมากกว่าคนอเมริกันหรืออินเดีย แต่ถ้าจะบอกว่าคนไทยทำให้นึกถึงคนญี่ปุ่นนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นสำหรับฉันเลยก็คือคนไทยนะมีความผ่อนคลายและให้อภัยมากกว่า เหมือนกับที่หลายๆคนพูดว่าสบายๆ บางทีก็อาจจะมากเกินไป ในขณะที่คนญี่ปุ่นเคร่งครัดตรงต่อเวลาและมีระเบียบวินัยมากกว่า คนที่เคยทำงานในบริษัทญี่ปุ่นที่นี่คงจะเห็นด้วยว่าเนี่ยเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ค่อนข้างดี ก็มีคนมาตอบกลับบอกว่าจริงอย่างยิ่งประเทศไทยกับญี่ปุ่นอาจจะมีค่านิยมทางวัฒนธรรมที่เหมือนกันเช่น การเคารพผู้อาวุโส การโค้งคำนับ การเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่ค่านิยมเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นค่านิยมทั่วไปในเอเชียนะ ฉันเห็นว่าบางสิ่งบางอย่างในประเทศไทยอาจจะทำให้บางคนนึกถึงประเทศญี่ปุ่น และในทางกลับกันก็ทำให้บางคนนึกถึงประเทศไทยได้ในญี่ปุ่น คนต่อมาบอกสำหรับฉันแล้วฉันว่ามันไม่เหมือนกันนะ ฉันน่ะเข้าออกประเทศไทยมาประมาณ สิบห้า ปีเพราะงาน แล้วก็ย้ายกลับไปที่ญี่ปุ่น จากนั้นก็ใช้เวลาอีก สิบ ปีในญี่ปุ่นแล้วก็ออกมา มารยาทในที่สาธารณะอย่างเช่น ถนนสาธารณะและทางเท้าเป็นต้น ญี่ปุ่นจะดูมีระเบียบมาก ฉันแทบไม่เห็นใครหรือร้านค้าใดๆเลยที่แย่งพื้นที่สาธารณะในพื้นที่ท่องเที่ยวหรือที่อยู่อาศัย แต่ประเทศไทย ฉันเห็นพ่อค้าแม่ค้าข้างถนนตัวเล็กๆ รถมอเตอร์ไซค์วิ่งบนทางเท้า ป้ายของธุรกิจสาธารณะและเอกชนก็ปิดกั้นเส้นทางเท้า บริษัทสื่อสารและสายไฟฟ้าก็ทิ้งห้อยอยู่ทุกที่ คนต่อมาบอกเออมันก็น่าสนใจดีนะ ในฐานะที่เป็นชาวอเมริกัน ฉันไม่คิดว่าญี่ปุ่นกับไทยจะมีความคล้ายคลึงกันเลย นอกจากกระแสหลักทางพุทธศาสนาในขนบธรรมเนียม ก็คือเน้นความสามัคคีในสังคมมากกว่าเสรีภาพส่วนบุคคล ซึ่งก็ตรงไปตรงมาก็คือวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายๆแห่งนั่นแหละ ฉันพูดไม่ออกเหมือนกันนะว่าคนไทยยึดรู้สึกอย่างไร เพราะว่าฉันไม่ใช่คนไทย แต่ฉันบอกได้ว่าแม้คนญี่ปุ่นจะสุภาพมาก แต่พวกเขาไม่เป็นมิตร และเขาก็ไม่ได้เต็มใจที่จะเข้าสังคมเท่ากับคนไทยเลย แต่ฉันก็รักญี่ปุ่น ประสบการณ์ของฉันในทั้งสองประเทศนั้นแตกต่างกันมากจริงๆ คนต่อมาเขาบอกว่าสิ่งแรกที่ฉันนึกถึงคนไทยส่วนใหญ่ก็คือค่อนข้างสบายๆ เช่นเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่าง มีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่ฉันไม่เห็นด้วยที่คนญี่ปุ่นไม่เป็นมิตรหรือไม่จริงใจนะ ฉันคิดว่าญี่ปุ่นแค่มีกำแพงหนากว่าไทยเฉยๆ คนต่อมาบอกว่าน่าสนใจนะเรื่องนี้ ฉันไม่แน่ใจว่าคนญี่ปุ่นจะคล้ายกับคนไทย ตรงที่คนญี่ปุ่นน่ะไม่ค่อยคุยเล่นกับคุณ แต่ว่าคนไทยน่ะจะคุยเล่นกับคุณแน่นอน นอกจากนี้คนไทยหลายคนพูดภาษาอังกฤษได้ ในขณะที่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่พูด แต่โดยรวมแล้วคนไทยกับคนญี่ปุ่นก็สุภาพและใส่ใจต่อการปฏิบัติต่อผู้อื่นมาก อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างความคิดเห็นชาวต่างชาติหลายๆคนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยมีความคล้ายกันจริงไหม นึกถึงกันจริงไหมเวลาไปแต่ละสถานที่ ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ